นี่หมดฤทธิ์แล้ว ต่อฤทธิ์ให้ใหม่ <laughs> นี่มานิต นวรัตน์ ตอนนี้หลวงตาธงของเราก็กำลังขุดดินอย่างขมีขมัน นี่ก็หลวงตาของเรากำลังขุดดิน น้าเต่าก็กำลังเอาดินไปเท กำลังขุดดิน เพื่อปรับพื้นที่บริเวณโรงครัวของ มานิตกำลังพักเหนื่อย นี่
โอ้ โอ้ 50 กี
เอา 50 เฮ้ย พักសិន
50 50 หมดลิง
นี่ 50 กีเฮ้ย
โอ้ ฝนมันช่วยนะ ใจเลยเนาะ
<laughs> ตอนนี้มานิตกำลังพัก พักសិន พักសិន มานิตกำลังนั่งดูดยาอยู่ ตาแดงเหมือนนกกระปูด <laughs> ตาแดงเหมือนนกกระปูดแล้ว ท่านใดที่ได้ดูคลิปนี้แล้วให้เจริญให้ร่ำรวย มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ จ้า ฝากช่องสิริทรัพย์ ประสงค์สุข ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยจ้า รวยรวยรวยจ้า